ใครที่ยังไม่มีแฟนเพจใครที่ยังไม่มีหน้าร้านออนไลน์นะคะพูดเลยนะใครมาฟังตรงนี้นะคะไม่ต้องคิดว่าจะหาลูกค้าง่ายถ้าร้านคุณไม่อยู่ในโลกออนไลน์สมัยนี้นะคะเหมือนร้านคุณกำลังเป็นร้านที่มันไม่มีคนเข้าอ่ะไม่มีคนรู้จักอ่ะเอาจริงๆร้านคุณจะเป็นร้านที่ไม่มีคนรู้จักเพราะว่าคนสมัยเนี้ยเหมือนเราไปกินข้าวไปอะไรข้างนอกใช่ไหมเราเริ่มดูรีวิวเราเริ่มดูรูปภาพก่อนที่เราจะไปต่อร้านนั้นร้านนี้ดูว่าวิดีโอเขาสวยไหมรูปภาพงานเขาสวยไหมใช่ไหมคะก่อนที่เราจะไปทำอะไรที่ไหนเราจะไปกินข้าวที่ไหนเราดูรีวิวตลอดกลายเป็นแบบนั้นใครยังไม่มีแฟนเพจนะคะไปเปิดแฟนเพจนะคะก็หลังจากนั้นนะคะฟอนเริ่มทำการตลาดนะคะร้านของฟอนเริ่มมีร้านแล้วเนาะฟอนเริ่มทำการตลาดนะคะก็คือว่าเริ่มทำรูปภาพให้มันสวยขึ้นแต่งภาพให้มันสวยขึ้นกว่าเดิมต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะรูปของคุณต้องสวยเราใช้รูปภาพหากินแล้วนะคะตอนเนี้ยสมัยเนี้ยรูปภาพที่อยู่หน้าแฟนเพจของทุกคนนะคะใครว่ามันไม่สำคัญนะคะปรับแสงให้สวยปรับแสงให้สว่างไม่ใช่ปุ๊บถ่ายปุ๊บลงปั๊บไม่อย่าทำแบบนั้นมันไม่แพงนะคะ มันไม่แพงแล้วจะไม่มีคนอยากมาต่อกับเราเพราะว่างานของเรามันดูไม่แพงคนนะคะจะตัดสินใจที่จะจ่ายมันก็ต้องดูจากผลงานใช่ปะดูจากว่าผลงานดีไหมร้านเรานะคะใครยังคิดว่าอีหน้าร้านออนไลน์นี่ไม่สำคัญนะคะสำคัญมากนะคะเขาเข้ามาดูแฟนเพจเราปุ๊บลองจินตนาการไปเป็นลูกค้านะคะอยากจ่ายเงินไหมอยากทำกับร้านนี้ไหมคิดแค่นี้เลยนะคะรูปภาพไม่สวย ก็ไม่อยากจ่ายงานไม่สวยก็ไม่อยากจ่ายปะใช่ไหมพอถามแค่นี้ล่ะใช่ไหมวิดีโอไม่มีเลย ก็ไม่สวยไม่อยากทำผลงานมันจริงไม่จริงไม่รู้มันไปก๊อปในเน็ตมาก็ไม่รู้ฟอไม่จ่ายนะคะจริงๆฟอไม่จ่ายนะถ้าฟอไม่ได้เห็นแบบพวกวิดีโอผลงานเขาจริง ทุกคนคะวันนี้นะคะฟอมีทิปให้กับทุกคนนะคะเป็น special เลยนะคะทุกคนนี่คือหลักการที่จะเรียกคนเข้ามาในร้านของเรานะคะคือการที่ไลฟ์สดคำง่ายๆแค่นี้เลยนะคะที่ปากก่อนนี่เลยค่ะทุกคนฟังปากก่อนดีๆนะคะ ไลฟ์สด ไลฟ์สดวิธีการต่อไลฟ์สดโชว์ร้านไลฟ์สดโชว์ขั้นตอนนั้นขั้นตอนนี้ทุกคนคะไลฟ์สดฟังปากอีกครั้งนึงนะคะ keyword เลยนะคะฟอร์ดสอนหมดเลยนะคะวันนี้ไลฟ์สดไปจ่ายเสียตังค์ก็ได้นะไปจ่ายเสียตังค์ก็ได้เขาก็จะพูดอย่างนี้แหละ แต่ไม่รู้เขาจะบอกคุณเท่านี้เลยนะคะ ให้ไลฟ์สดไปไลฟ์สดซะนะคะถ้าฟอร์ดไม่ออกมาไลฟ์สดวันนี้ทุกคนไม่มีทางรู้จักฟอร์ดใช่ไหมคะอ่ะฟอร์ดถามใช่หรือไม่ใช่คะทุกคนกลัวไลฟ์สดทำไงดีคะอาการแก้การกลัวที่สุดนะคะก็คือการกดปุ่มไลฟ์สดนะคะทุกคนแล้วก็แค่พูดไม่ต้องเห็นหน้าเราก็ได้นะคะทุกคนเอากล้องก็ได้กดปุ่มไลฟ์สดนะคะกดปุ๊บเอาโชว์เลยนะคะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาดูขั้นตอนในการลง primer แล้วก็ขั้นตอนในการต่อคลาสสิกของที่ร้านนะคะว่าเราต่อยังไงนะคะใครมีร้านน้ำผมนะคะมีร้านอะไรก็ช่างตอนนี้นะคะมันไม่ใช่ร้านต่อขนตาอย่างเดียวแล้วใครมีร้านอะไรก็ช่างคุณกำลังทำอะไรอยู่ก็ช่างถ้าคุณไม่ไลฟ์สดไม่มีคนรู้จักคุณนะมาไลฟ์หน้า Facebook ของตัวเองนี้ไม่ได้นะคะลูกค้า อยู่ที่แฟนเพจโอเคปะ ทุกคนแค่ต้องกล้ากดปุ่มไลฟ์สดที่ฟอร์ดบอกแค่นั้นเองนะคะแล้วก็โชว์ให้ลูกค้าดูมันเป็นหลักการมันเป็นหลักโซเชียลมีเดียที่เขาทำกันสมัยนี้จริงๆนะคะทุกคนถ้าอยากมีลูกค้าให้ทำแบบนี้ซะกลัวจังเลยค่ะแบบกลัวไม่มีคนมาดูค่ะไม่มีก็ดีดิก็จะได้พูดคนเดียวอ่ะพูดคนเดียวก็ได้ค่ะแต่คนอื่นเขาก็กลับมาย้อนดูคนแบบเขามาทีหลังเนี่ยเขาก็กลับมาย้อนดูนะคะทุกคนพูดไปแล้วปุ๊บนะคะคลิปนี้อยู่ในร้านเราตลอดเลยนะคะลูกค้าแบบถ้าฟอร์ดไปดูร้านอุ้ยร้านนี้ไม่มีไลฟ์สดด้วยว่ะร้านนี้แม่งต่อขนตามีไลฟ์สดทำผมมีไลฟ์สดอุ้ยขอไปดูดิซิทำสวยจริงหรือเปล่าปุ๊บโอ้โหสวยมาก อยากต่อไหมคะอยากทำไหมคะอยากใช่ปะ ร้านเนี้ยมีแบบโชว์ให้ดูว่าในรอบร้านเนี่ยเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงมีแบบ service อย่างนี้มีน้ำให้ลูกค้ามีแบบลูกอมให้ลูกค้าได้อมระหว่างแบบต่อขนตานะคะคอแห้งอะไรเงี้ย ดีไหมคะทุกคน อยากไปไหมอยาก ทำให้เขาเห็นว่าร้านเรามีอะไรบ้างอาจจะเสนอ service ด้วยกันนะคะว่าเราอาจจะมีสักคิ้วด้วยที่ร้านเรานะคะทุกคนมีการสักคิ้วด้วยนะคะมี เรียกอะไรมีการสักคิ้วมีการสักปากเอาวันนี้สักปากใช่ไหมทุกคน ถ่ายสักปากไม่ต้องกลัวเขาจะรู้เทคนิคเขาทุกคนพูดเลยนะคะเขาดูไม่ออกว่าเราทำยังไงนะคะไลฟ์สดมันไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะคะทุกคนต้องพูดอย่างนี้เลยค่ะเขาไม่มีทางเห็นเทคนิคแบบดัดอะไรที่ปากอะไรหรือว่าเป็นการสไลด์คิ้วแบบเห็นชัดเจนแบบทุกอนูเขาไม่เห็นนะคะทุกคนคนที่เข้ามาดูอ่ะเขาแค่อยากจะเห็นว่ามึงทำอะไรมึงทำอะไรอยู่วะอะไรเงี้ยแล้วมันน่าสนใจไหมแล้วอยากจะจ่ายเงินไหมแค่นั้นเองแค่นั้นเองนะคะทุกคนคำนี้อีกคำหนึ่งนะคะจะพูดอีกครั้งครั้งสุดท้ายนะคะไปไลฟ์สดซะนะคะใครมีร้านแล้วนะคะอยากจะทำโปรโมชั่นเก๋ไก๋นะคะใครจดได้ก็จดนะคะเพราะฟอร์ดทำมาแล้วนะคะทุกคนโปรโมชั่นประมูลต่อขนตานะคะทุกคนสนุกมากใครอยากเอาไปลองทำนะคะสนุกจริงๆนะคะประมูลต่อขนตากับประมูลยังไงวะอีขนตาได้ประมูลได้ด้วยเหรออยากรู้ไหมว่ามันประมูลยังไงสมมติว่าเรามีราคาที่ร้านแล้วใช่ไหมคะทุกคนราคาที่ร้านทุกคนก็มีอยู่แล้วใช่ไหมสนุกมากใครอยากเอาไปลองนะคะสนุกมากแต่ขอให้ราคามันเป็นแบบราคาพันอัพอะไรเงี้ยหรือว่าใครยังไม่ถึงพันก็แล้วแต่อยากลองให้ลูกค้าได้ลองเล่นร่วมสนุกก็ลองนะคะบอกเขานะคะว่าจะมีกิจกรรมนะคะประมูลต่อขนตาเริ่มต้นที่1 บาทโพสต์หน้าเพจเลยให้ลูกค้าเตรียมตัวไว้เวลากี่โมงกี่โมงอย่างเงี้ยนะพอถึงเวลาปุ๊บนะคะลูกค้าก็บอกให้ลูกค้าแชร์คนละ1โพสต์แชร์ลงกลุ่มนะคะแชร์คนละ3โพสต์มันต้องมีหลักการนะใครแชร์เสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะให้ร่วมกิจกรรมนะคะเราก็ไม่ได้ขาดทุนไหมทุกคนแจกสัก2คนก็ได้ต่อเดือนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นการเพิ่มยอดขายนะคะสำหรับใครที่ลูกค้ายังเงียบอยู่ยังแบบร้านเงียบกริบร้านแบบหาลูกค้ายากมากเงินหายากมากเศรษฐกิจแย่มากโลกนี้มันเหลือเฟือมากเราต้องคิดอย่างนี้นะคะเงินมันเยอะมากมันหาง่ายมากมันอยู่ในอากาศอะทุกคนเอาได้ไหมแค่นั้นแหละสมมติฟอร์จะทำให้ทุกคนมาประมูลต่อขนตาร้านฟอร์ใช่ไหมลองเล่นกันเราลองเล่นกันดูเนาะเราลองเล่นกันคือที่ร้านนะคะปกตินะคะจากราคา 1,100 บาทสมมติว่า 1,100 บาทสมมติราคาจริงนะราคา 1,100 บาทสำหรับต่อคลาสสิกนะคะวันนี้นะคะฟอร์มีรูปภาพขนตาแบบนี้วันนี้นะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวดูฟอร์ทำให้ดูนะคะทุกคนฟอร์ทำเป็นตัวอย่างค่ะแบบมันสนุกมากจริงๆทุกคนถ้าใครอยากไปลองนะคะแต่ไม่ต้องบ้าต้องฟอร์ก็ได้นะคะ <laughs> ก็คือว่า มีป้ายเข้ามาอันนึงพี่อาจจะพูดเรียบๆก็ได้นะคะอาจจะพูดในแนวของตัวเองนะคะแต่ฟอร์ดเป็นแบบนี้นะคะฟอร์ดอาจจะเปลี่ยนตัวเองยากนิดนึงนะคะก็ขอเป็นแบบนี้ก็แล้วกันเนาะเอาป้ายขึ้นมานะคะแบบนี้นะคะทุกคนก็แบบนี้นะคะ เนี่ยจากราคาปกตินะคะอยู่ที่ 1,100 บาทมาทุกคนนะคะเราจะมาเริ่มประมูลกันมีกระดิ่งหนึ่งอันนะคะมีกระดิ่งติ๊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 งเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดประมูลกันเลยนะคะทุกคนพร้อมเนี่ยค่ะใครพร้อมกด1มาค่ะใครพร้อมกด1มาค่ะลูกค้าก็จะกด1 1 1 1โอ้ยพร้อมอยากเล่นอยากเล่นนะคะใครพร้อมกด1มาค่ะโอเคค่ะทุกคนคลาสสิกนะคะการต่อคลาสสิกนะคะจากราคา 1,100 เราจะเริ่มประมูลกันแล้วนะคะโอเคค่ะลูกค้าพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะมาค่ะ เริ่มประมูลที่1 บาท bid กันเข้ามาได้เลยค่ะ bid กี่บาทก็ได้ค่ะติ๊ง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 มาแล้วค่ะเอามาละ299 299ค่ะคุณเปิ้ล299ใช่ไหมคะแล้ว299นับ1 2 3 4 5 5เดี๋ยวแบบเดี๋ยวนับถึง10อ่ะโอ้ตายละคุณอะไรอีกมาอีกอ่ะคุณตูนมูนมาอีกแล้วนะคะมาอีกตอนนี้อยู่ที่ราคา599แล้วนะคะโอ้โหมีคนแข่งต่อไหมคะคุณโอมีใครแข่งต่อไหมคะเนี่ยทำอย่างเงี้ยพอทำอย่างเงี้ยสนุกมากทุกคนลูกค้าก่อนนะคะมาเล่าให้ฟังนะคะหลังจากที่เขาได้รับกิจกรรมมาเขาบอกว่าโอ้ตื่นเต้นมากรู้สึกเป็นผู้ชนะว่าตัวเองเนี่ยได้รับรางวัลนะคะ เขาชอบมากนะคะลูกค้าชอบมาก บางคนเล่นเอาจริงเอาจังมากอะทุกคนไม่เชื่อลองไปเล่นดูนะสนุกจริงๆสนุกจริงๆอาจจะมีแจกกิจกรรมแจกต่อขนตาด้วยนะคะก็คือจับรางวัล เดือนละอันนี้คือการเพิ่มยอดขายเลยนะคะทุกคนทำจริงได้จริงนะคะเพราะทำมาแล้วนะคะทุกคนใครเอาไปทำก็ได้ใครไม่เอาไปทำก็ไม่ได้ก็เหมือนแค่มาฟังเล่นๆ ทำได้หมดนะคะจริงๆแจกคอร์สเรียนก็ได้แจก ทำผมฟรีก็ได้แจกทำเล็บฟรีก็ได้ใครอยู่ในโลกออนไลน์นะคะมันต้องมีการแจกบ้างให้เขาไปบ้างตอนเราก็คิดนะคะโอ้ให้เขาแล้วกูจะได้อะไรวะลูกค้าก็ไม่ค่อยมีแล้วจะได้ยังไงให้ก่อนจะได้แน่นอนค่ะทุกคนมันจะได้ฐานลูกค้าที่มันเพิ่มขึ้นค่อยๆปั้นค่อยๆปั่นนะคะในโลกออนไลน์ให้เขารู้จักเราทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะคะค่อยๆปั่นทีละนิด แล้วพอหลังจากนั้นมันจะเริ่มเป็นปากต่อปากแล้วคนที่มาได้รับรางวัลอ่ะเขาจะแชร์ไปเรื่อยๆนะคะแฟนเพจเราก็จะคนก็จะเริ่มเห็นมากขึ้นในกลุ่มเพื่อนเขาในกลุ่มของเขาในกลุ่มที่เขาไปแชร์เราก็จะเป็นที่รู้จักมากขึ้นนี่แหละค่ะเป็นที่ที่ทำให้เรามีลูกค้าทำเดือนละครั้งก็ได้อะทุกคนคะใครอยากลองทำนะเพิ่มยอดขายสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีลูกค้าเนาะอยากจะเพิ่มยอดขายนะคะเดือนละครั้งแจกฟรีไม่งั้นก็จับรางวัลมันฟอกก็ได้สนุกไปซื้อกระดิ่งมากดกดกด1 2 3 4 5นะคะอุ้ยสนุกไม่เชื่อไปดูที่แฟนเพจของที่ร้านก็ได้นะคะสนุกมากนะคะลูกค้าแย่งกันเป็นจะตายนะคะทุกคนที่เราจะได้จากการทำแบบนี้เราได้เงินนะคะทุกคนได้ความสนุกด้วยลูกค้าก็ได้มีส่วนร่วมในแฟนเพจด้วย